สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมมีรถทดลองขับนะครับมานำเสนอนะครับคันนี้จะเป็นรถที่เอาไว้ให้ลูกค้าลองขับ แล้วก็ตอนนี้เราเอามาปลดขายแล้วนะครับคันนี้นะครับจะเป็นรุ่น C สี่สิบสาม นะครับเป็นคูเป้นะครับสองประตูนะฮะที่เป็นรถแรงของ Mercedes-Benz ที่ขายอยู่ในตอนนี้นะครับสำหรับรุ่นที่เป็นคูเป้ตอนนี้ก็รุ่นนี้ขายดีที่สุดอยู่แล้วนะครับอ่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับรุ่น C สี่สิบสาม อยู่ผมจะมา รีวิวให้ดูนะครับว่ารถทดลองขับเนี่ยราคาเนี่ยมันคุ้ม ยังไงนะครับก็คือคันนี้ถ้าเป็นรถใหม่จะขายอยู่ที่ สี่ล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตอนนี้ผมขายอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ การรับประกันของตัวรถนะครับก็คันนี้เริ่มรับประกันเมื่อเดือนแปดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นจะหมดอีกทีก็คือเดือนแปด สองพันยี่สิบสี่นะครับไมล์ก็ประมาณพันกว่าเท่านั้นเองเดี๋ยวผมถ่ายรายละเอียดของตัวรถให้ดูนะครับแล้วก็รถทดลองขับเนี่ยมันดียังไงก็คือว่ารถทดลองขับคันนี้นะครับมี จัดไฟแนนซ์นะครับเป็นดอกเบี้ยรถใหม่เลยนะครับจัดแบบบอลลูนแบบ ผ่อนน้อยก็ได้นะครับก็คันนี้ยังไงเดี๋ยวพาดูรายละเอียดนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับไปดูกันเลยครับ ในส่วนของการตกแต่งนะครับถ้าเป็น AMG ก็จะมากับ ชุดแต่ง AMG อยู่แล้วนะครับคันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับโลโก้ดาวใหญ่แล้วก็สปอยเลอร์ด้านล่างนะครับก็จะเป็นครีบใหญ่ๆแบบนี้นะครับสำหรับรุ่นที่เป็น AMG นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี Multi Beam นะครับอ่า นี่ก็จะเป็นไฟรุ่นท็อปเลยของ Mercedes-Benz ลืมบอกไปนะครับคันนี้จะเป็นรถสีเทานะครับนี่ มีเมทัลลิกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นลาย AMG นะครับ ก็ดุๆเลยนะครับเป็นสีดำปัดหน้าเงานะครับ ใน ล้อแม็กนี้ก็จะเป็นแม็กสิบเก้านะครับของ AMG ทีนี้มาดูในส่วนของ อ่าภายในนะครับ สำหรับภายในคันนี้นะครับก็จะเป็นถ้า AMG มันจะเป็นสีดำเดินด้ายแดงอยู่แล้วนะครับ ลำโพงก็จะเป็นของ Burmester นะครับนี่ ในส่วนของเบาะนะครับนี่ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ มีเดินด้ายแดงนะครับเบาะหนังสีดำนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลย สำหรับข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับสำหรับสำหรับ C นะครับ C ก็นั่งได้แต่ว่าเข้าออกอาจจะลำบากนิดหน่อยนะครับ มันก็เหมาะกับแบบใช้สองคนเป็นหลักนะครับนานๆมีคนนั่งหลังทีหนึ่งก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็การตกแต่งตัวนี้นะครับคิ้วต่างๆจะเป็นสีดำครับคันนี้จะเป็น night เหมือน night package ครับ มันก็จะทำให้รถดูดุขึ้น ในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ปลายท่อออกฝั่งละสองนะครับอ่าเป็นชุดแต่งนะครับตรงนี้ทำให้ดูดุ ดูแรง <laughs> แรงขึ้นด้วยปลายท่อนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ AMG นะครับนี่ C สี่สิบสาม นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ Ducktail นะฮะ เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็เรื่องของ Aerodynamic นะครับ สวยๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์ในส่วนของรถที่เป็น demo นะครับก็ของผมเนี่ยยังไม่เยอะนะครับ ถ่ายเลขไมล์ให้ดูนะครับนี่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม เท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ท อ่า นะครับ หน้าจอก็เปลี่ยนได้หลายแบบนะครับสำหรับรุ่น AMG เนี่ย รูปแบบหน้าจอนะครับนี่สามารถเปลี่ยนเป็นแบบ Super Sport หรือว่าจะโชว์พวกสมรรถนะของ AMG นะครับนี่ ก็สามารถสามารถดูได้นะครับนี่ มี boost มีแรงม้าแรงบิดอะไรพวกนี้ครับสามารถแบบเข้ามาดูจากหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ในส่วนของจอด้านนี้นะครับก็จะมี ตัวที่โชว์ performance ของ AMG เหมือนกันนะครับ เข้ามาดูพวกปรับเปลี่ยน Dynamic Select อะไรต่างๆได้เลยนะครับที่อยู่ในหน้าจอตรงนี้นะครับ ข้อมูลเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ครับมีสามารถแบบ เอามาโชว์แบบเท่ๆแบบนี้ได้เลยนะครับเวลาขับนะฮะ แล้วก็ตัว นี้นะฮะ จะมีตัวปรับโช้คด้วยนะครับปรับเกียร์เป็นแมนนวลนะครับ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับอ่า แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมีระบบ เอ็ม เอ็ม ซี แล้วด้วยนะครับ นะครับเป็นระบบแอปต่างๆที่ไว้ช่วยนะครับเวลาเรา ใช้งานนะครับก็จะโชว์ ข้อมูลเข้าไปในแอปในมือถือได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับหลังคาก็เป็นหลังคา หลังคาซันรูฟนะครับหลังคาแก้วอันใหญ่เลยนะครับตัวนี้ เวลาเปิดนี้ก็จะ สไลด์บานใหญ่ สามารถเปิดรับลมได้เท่ๆนะครับ เป็นไงครับสวยๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผม เปิดเครื่องยนต์ให้ดูนะครับลืมบอกเครื่องยนต์ไปเมื่อกี้ อันนี้นะครับห้องเครื่องสวยๆของ C สี่สิบสาม นะครับอ่า คันนี้จะเป็นเครื่อง ใหญ่นะครับเครื่อง V เครื่องหกนะครับ วี หก หกสูบนะครับ สามร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดห้าร้อยยี่สิบนิวตันเมตรนะครับ น่าซื้อน่าเก็บมากนะครับรถรุ่นนี้ อ่า ครับนี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบในรถที่เป็น AMG นะครับเครื่อง เบนซินนะครับหกสูบแบบนี้นะครับถ้าสนใจ แนะนำเลยนะครับซื้อเก็บซื้อไว้ใช้นานๆได้เลยนะครับเผลอๆราคาอาจจะขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าต่อไปอาจจะเป็นรถไฟฟ้าแล้วหรือไม่ก็เป็นเครื่องเล็กแล้วมีมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยอะไรประมาณนี้นะครับถ้าสนใจคันนี้ยังไงก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz K A I B E N Z นะครับผมสนใจยังไงก็รีบติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมส่งรูปส่งรายละเอียดให้ดูนะครับ ถ้าไม่ทันคันนี้ก็ เดี๋ยวดูคันต่อไปครับผมมี ซี แอล เอส ห้าสิบสาม ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาลงให้ดูนะครับสำหรับลูกค้านะครับชื่นชอบ Mercedes-Benz ยังไงก็กดติดตามช่องของผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ